ปังอย่างต่อเนื่องลูกรักจีนขั้นสุด หลังจากที่ทาง วาย จี แถลงอย่างเป็นทางการว่า BLACKPINK ได้ต่อสัญญาในนามวงแล้ว ส่วนเรื่องสัญญาเดี่ยวนั้นกำลังเจรจากันอยู่ และก็กำลังเป็นที่ถกเถียงกันค่ะ ความคิดเห็นต้องเรียกว่าเสียงแตก บางคนอยากให้ต่อบางคนไม่อยากให้ต่อบางคนอยากให้หลุดพ้นจาก วาย จี พร้อมทั้งวันนี้ค่ะทางเทรนด์ Twitter หรือว่า X กำลังเป็นที่นิยมอันดับที่หนึ่งได้แก่ BLACKPINK อันดับที่สอง วาย จี Entertainment ส่วนทางด้านเว่ยป๋อน้องลิซ่ามาแรงแซงทางโค้งมากๆ เพราะว่าอันดับการพูดถึงน้องลิซ่ากำลังไต่ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะในหมวดหมู่บันเทิงตอนแรกน้องลิซ่าติดอยู่ในอันดับที่สามอันดับที่ห้าเป็นของ BLACKPINK หมวดหมู่ที่แนะนำบอกว่า BLACKPINK อยู่ในอันดับที่สอง แล้วน้องลิซ่าอยู่ในอันดับที่สามค่ะแปลกแต่จริงนะคะเนี่ยข่าวต่อสัญญาของวงก็จริงแต่ว่าชื่อน้องลิซ่าด้านไปติดอันดับเว่ยป๋อจีนค่ะแอนตี้โกรธจนหน้าสั่นหน้ามืดไปแล้วไหมคะเนี่ยหรือว่าอย่างไรแอดว่าอารมณ์ความรู้สึกก็คงจะไม่แพ้กันแหละทุกคนคือกำลังลุ้นกันอยู่ว่าแล้วสัญญาเดี่ยวล่ะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายคนนะคะที่เข้าใจว่าต่อสัญญาวงก็คือแปลว่าต่อสัญญาทุกคนแล้วนั่นเองค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่วงก็คือวงสัญญาเดี่ยวกำลังเจรจาหากย้อนกลับไปข่าวเจรจาแบนน้องลิซ่าทำให้บลิงที่เป็นต่างเมนน่ะนะคะติ่งเกาหลีต่างด้อมสมน้ำหน้าน้องลิซ่ามากที่สุดที่โดนจีนแบนไม่รู้ว่าแบนแบบใดนะคะเนี่ยก็ยังงงกับทุกวันนี้อยู่มีการพูดถึงมากกว่าและก็มีแนวโน้มมากกว่าชื่อของวงตัวเองอีกในเว่ยป๋อคงจะรอแทบไม่ไหวใช่ไหมเกี่ยวกับสัญญาเดี่ยวของน้องลิซ่าแต่ถ้าหากว่าสัญญาเดี่ยวเนี่ยมันชัดเจนกว่านี้แอดคาดว่าโอ้โหเว่ยป๋อหรือแม้แต่ทั่วโลกคงพูดถึงน้องลิซ่าทั้งวันเลยค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะลูกสาวเราติดเทรนด์เว่ยป๋ออีกแล้ว
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.